รู้จักคำนำเรื่อง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโดย KruKrit Rayong สคูล สวัสดีครับเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับรู้จักคำนำเรื่อง บทที่ สิบเอ็ด ช้างน้อยน่ารัก ยก ยกมียอยักษ์สระโอกอไก่ สะกดว่ายอโอกอยก ค้อง ค้องมีคอระฆังสระององู ไม้โท สะกดว่าคอองอคอง ไม้โท ค้อง ไม้ตีค้อง ไม้มีมอม้าสระไอไม้มลาย ไม้โท สะกดว่ามอไอไมไม้โท ไม้ ตีมีตอเต่าสระอี สะกดว่าตออี ตี ค้องมีคอระฆังสระององู ไม้โท สะกดว่าคอองอคอง ไม้โท ค้อง ม้วนเสื่อ ม้วนมีมอม้าสระอัวนอหนู ไม้โท สะกดว่า มออัวนอ มวน ไม้โท ม้วน เสื่อมีสอเสือสระเอือ ไม้เอก สะกดว่า สอเอือ เสือ ไม้เอก เสื่อ คำว่าม้วนมีสระอัวนอหนูสะกด เวลาที่เรานำไปเขียนเด็กๆต้องตัดรูปไม้หันอากาศออกไปด้วยนะครับ เพราะสระอัวเมื่อเจอตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไป เป็นสระลดรูปครับ ม้วนงวง ม้วนมีมอม้าไม้หันอากาศนอหนูไม้โท สะกดว่า มออัวนอ มวน ไม้โท ม้วน งวงมีงองูไม้หันอากาศ งองู สะกดว่า งออัวงอ งวง สระอัวเมื่อเจอตัวสะกดเด็กๆยังจำได้ไหมครับว่ามีวิธีการเขียนอย่างไร ถูกต้องแล้วครับ ไม้หันอากาศจะหายไป ดังนั้นเวลาเขียนคำว่างวงจะมีเพียงแค่งองูวอแหวน งองู ปรบมือ ปรบมีปอปารอเรือสระโอบอใบไม้ สะกดว่า ปอรอโอบอ ปรบ มือมีมอม้าสระอือ สะกดว่ามออือมือ คนเก่งสังเกตเห็นอะไรอีกไหมครับ คำว่าปรบ สระโอ มีบอใบไม้สะกด เวลานำไปเขียน รูปสระจะหายไป คำว่ามือไม่มีตัวสะกดเวลาที่เรานำไปเขียนจะต้องมีออ่างเคียงเสมอ แปลงมีปอปารอเรือสระแององู สะกดว่าปอรอแองอแปลง แต่งตัว แต่งมีตอเต่าสระแององูไม้เอก สะกดว่าตอแองอแตงไม้เอก แต่ง ตัวมีตอเต่าสระอัว สะกดว่าตออัว ตัว ระบายสี ระมีรอเรือสระอะ สะกดว่ารออะ ระบายมีบอใบไม้สระอายอยักษ์ สะกดว่าบออายอบาย สีมีสอเสือสระอี สะกดว่าสออีสี ขอบคุณ ขอบมีขอไข่สระอบอใบไม้ สะกดว่าขออบอขอบ คุณมีคอควายสระอุงอเนน สะกดว่าคออุนอคุณ นักท่องเที่ยว นักมีนอหนูสระอะกอไก่ สะกดว่านออะกอนัก ท่องมีทอทหารสระององูไม้เอก สะกดว่าทอองอทองไม้เอก ท่อง เที่ยวมีทอทหารสระเอียวอแหวนไม้เอก สะกดว่าทอเอียวอเทียวไม้เอก เที่ยว เด็กๆสังเกตเห็นอะไรอีกไหมครับ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะต้องเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ และอย่าลืมอ่านแจกลูกคำยังต้องอ่านอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัย พวงมีพอพานสระอัวงองู สะกดว่าพออัวงอพวง มามีมอม้าสระอา สะกดว่ามออามา ไลมีลอลิงสระอะยอยักษ์ สะกดว่าลออะยอไล สระอัวมีตัวสะกดเวลานำไปเขียนไม้หันอากาศหายไป สระอะมีตัวสะกดเวลานำไปเขียนต้องเปลี่ยนรูปอะไปเป็นไม้หันอากาศ อย่าลืมอ่านแจกลูกสะกดคำในท้ายบทเรียนด้วยนะครับ ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ นออำนำ ถออือถือ รออรอ งออานองาน ออายออาย จออุมอจุมไม้เอกจุ่ม รอแอกอแรก หอแองอแหงไม้เอกแห่ง ลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยง จออะดอจัด สออกงอสงไม้เอกส่ง คอวออาควาไม้โทคว้า พอลออาดอพลาด พอลอเองอเพลง ตอรออกงอตรง หอมอโองอหมงไม้เอกโมง ดออาดา รออารา ดารา สอแอนอแสน รออูรูไม้โทรู้ แสนรู้ สออุดอสุด ทออายอทายไม้โทท้าย สุดท้าย สออุดอสุด รอแองอแรง สุดแรง นออานาไม้เอกหน้า รออะกอรัก น่ารัก ถออะงอถัง สออีสี ถังสี ลออำลำ ดออะบอดับ ลำดับ ตออนอตอนไม้โทต้อน รออะบอรับ ต้อนรับ สออัวยอสวย งออามองาม สวยงาม ปรอะประ ทออานอทาน ประธาน จออะงอจัง หอวออะวะ จังหวะ จออะงอจัง หอวออะดอวัด จังหวัด จอรออิงอ จริง จริงจริง สอดอแองอ แสดง สออะยอสัญ ยออานอยาน สัญญาณ รออายอราย กออารอการ รายการ จออะดอจัด รออะระบอเอียบอเบียบ จัดระเบียบ แล้วอย่าลืมอ่านเป็นคำด้วยนะครับ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง โมง ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงจริง แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครู แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ